ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ และสมาชิกในกลุ่ม คลิปนี้มีข้าวกล่องมา 30 กล่องครับ เป็นผัดกะเพราหมูล้วน พอดีมีเพื่อนสมาชิกเคยถามผมเรื่องการใช้น้ำปรุงรสโดยที่เราไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรในการผัดเลย ผมก็ขอแนะนำวิธีนี้นะครับ ซึ่งวิธีการผัดแบบนี้ก็จะเสียเวลานิดนึงในการทำหมูให้มันสุก แต่ปกติของผมเองแล้วผมใช้หมูสดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เคยดูคลิปเก่าคือการผัดสดเลย คือไม่ต้องยุ่งยากอะไร ปรุงรสชาติเพิ่ม อีกนิดหน่อยมันก็ใช้ได้เลยครับ แต่ในคลิปนี้จะทำแบบรวนหมูให้แห้ง แล้วเสร็จแล้วเรามาใช้น้ำปรุงรส เพราะในการรวนหมูเองน้ำหมูก็ออก แล้วตอนเรารวนน้ำก็จะแห้งงวดไป ถ้าเหลือมากก็เททิ้งได้ครับ เมื่อไม่มีน้ำหมูมาเพิ่ม การใช้น้ำปรุงรสก็ใช้ได้ปกติไป รสชาติก็เข้มข้นเหมือนเดิมครับ โดยเราไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรไป อันนี้ก็ง่ายๆกับเพื่อนๆที่จะลองทำแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะทำง่ายๆ ก็คือผัดสดๆ มีน้ำหมูออกมาก็เราก็เพิ่มเติมด้วยความเค็มไป ก็เลือกที่จะใช้กันได้นะครับ อันนี้ก็คงไม่ยากอะไรในการรวนหรือการผัดสด พอดีก็ยังมีเพื่อนสมาชิกอีกท่านหนึ่งจะให้สอนในการทำข้าวแกง ผมจริงๆแล้วข้าวแกงผมไม่ถนัด แต่อยากจะให้ทำแบบนี้ครับ ก็เหมือนผัดกะเพราเนี่ยมันออกดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราหรือหมูกระเทียมที่ มันเป็นกับข้าวที่เราไม่ต้องใช้ผัก เมื่อไม่มีผักรสชาติมันจะคงที่อยู่ ผมขอแนะนำการทำกะเพราเป็นถาด ไว้รองรับลูกค้า คือสมาชิก อาจจะยุ่งอยู่คนเดียวงานป้อนงานไม่ทัน นี่แหละครับ เราก็ทำกะเพราถาด หรือหมูกระเทียมถาดไว้สำรองไว้ใช้ในการตักให้ลูกค้าได้เลย แล้วก็มีไข่ดาวหรือจะมีของทอดอะไรเสริม เหมือนกับการผัดกะเพราตลาดนัดดีๆนี่แหละครับ เราสำรองงานเพื่อให้ทันกับลูกค้าเราดีกว่าเขามารอ แล้วเราจัดหรือเราผัดไม่ทัน การเลือกเมนูลงถาดผมเองก็มองเป็นกะเพราเป็นพวกหมูกระเทียมอะไรอย่างงี้ครับ ประมาณพวกนี้ครับ โดยที่ไม่มีผักมาช่วย เพราะพวกนี้มันก็จะอยู่ได้รสชาติก็จะโอเค แล้วก็เป็นสิ่งที่ลูกค้านิยมทานกัน อย่างการผัดพวกกะเพราถาดเองเราก็ยังทำได้แบบน้อยๆ คือยังถ้าหมดแล้วทำใหม่ หมดแล้วทำใหม่ ผมว่ามันจะดีกว่าเราไปทำข้าวแกงแล้วเยอะๆ แล้วก็เหลือ อันนั้นทุกอย่างก็เป็นต้นทุนนะครับ อันนี้เป็นการแนะนำนะครับ ผมก็อยากจะให้ทำแบบง่ายๆ จะได้ไม่ต้องไปยุ่งยากแล้วไปเหนื่อยคนเดียว คือเอาน้ำปรุงรสมาใช้ให้ได้ประโยชน์มากที่สุด แล้วต้นทุนเราก็สำคัญ อันนี้ก็ให้พิจารณาแล้วก็ลองคิดดูแล้วทำดูแล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสูตรน้ำต่างๆ ที่เห็นในคลิปผมก็ให้เข้ากลุ่มตามสั่ง เข้าออกได้ตามสบายครับ เข้าไปจดสูตรเก็บไว้ก่อน แล้วก็จะออกมาก็ได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรครับ ผมทำกลุ่มไว้เพื่อให้เข้าไปจดสูตรกัน ผมก็แนะนำได้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ